เขายืดผนังเซลล์ถูกไหมครับ
โรงงานเก็บฮอปครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเก็บฮอปนะครับ เราเรียกดอกฮอปที่เก็บสดๆว่า wet hop ฮอปชุดนี้ปลูกมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยาจนถึงวันนี้ก็ 110 วันนะครับ 115 วัน จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยออกดอกแล้วก็ดอกก็แห้งแก่จัดพร้อมที่จะเก็บครับ วิธีการก็คือเราจะตัดเถานะครับ ตัดเถาแล้วก็ตัดเถาด้านบน ตัดเชือกโยงให้ขาดลงมาเลยครับ เถาฮอปชุดแรกนะครับที่ถูกตัดลงมา มีดอกมากพอสมควรครับ ดอกกำลังแก่ได้ที่เลย
ที่โน้นน่ะสวยมาก
นี่ครับแรงงานแม่อุ้ยกำลังเด็ดดอกฮอป
แม่อุ้ยแม่อุ้ย
แม่อุ้ย
ได้เยอะไหมครับ
นี่
หลายกิโลค่ะ
สัก200 กิโลได้ไหม
3ประมาณนั้น
ไหนนะลองดูซิโอ้
ครั้งแรกนะคะนี่
นี่ครับโชว์ผลผลิตหน่อย ท่านใดสนใจนะครับต้องการดอกฮอปสดเอาไปต้มเบียร์ติดต่อมานะครับ
มาถึงยกถุงไปเลยเนี่ย อีกกี่เดือนตัดอีก3 เดือน
ไม่ทันถึงมั้งหนูว่า
ถึงไหม
มันดอกเต็มเลยน่ะอยากให้มันดอก
ทำไง
นี่
ช่างตัวในช่างวะ
ผู้รับเหมามาแล้วครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องฮอปของประเทศไทย
ต้องส่อง
คุณเอกนะครับ
ผมดูน้ำมัน
เนี่ยมาละผู้เชี่ยวชาญมาละ
ตอนนี้กำลัง QC คุณภาพของฮอปสายพันธุ์ Columbus
หมดยัง
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
อืมเห็นไหม
อืมเต็มใช่ไหมอย่างนี้ถือว่าเยอะไหม
ไหนน้ำมันมันเป็นยังไง
ทำดูดิ
ก็ มันก็ได้อยู่แต่มันยังไม่ได้มันไม่สุกมากครับมันก็จะ
โอ้สีเหลืองๆอ่ะพี่แตง
ไหนไหนดูซิไหนดูซิ
ถ้าสุกมากมันจะสีจะขุ่นตอนนี้มันเป็นคริสตัลบอลอยู่
อ๋อ
อ๋อเหลืองเหลืองน่ะนะ
อ๋อ
ถ้าสุกเต็มที่มันจะขุ่นกว่านี้หน่อย
เหลืองๆมันเป็นน้ำมัน
งั้นก็ต้องเราเก็บเร็วไปไง
อ๋อ
หรือไม่อ่ะมันอย่างนี้แหละ
ก็ได้อยู่ถ้าเก็บอีกนิดนึงก็จะโอเคครับ
แต่มันก็ไม่ได้อีกนะ
แล้วมันก็แห้งอ่ะ
ไม่เท่ากัน
ครับ
ถ้ามันแก่เห็นเนาะเหลืองๆเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าผมใช่
เนี่ยพี่ตาเห็นไหม
เห็นเห็นนะ
เห็นครับ แต่ผมจะดูรูปเม็ดมัน
อืม
รูปเม็ดมันจะเปลี่ยนไป
อืม
จากกลมมันจะบุ๋มลงครับ
อ๋อ
อืม โอ้มันหอมจริง
อืม มันจะขม
ๆไม่รู้มันหอมมากเลยพี่ตา
หอมมันกินอย่างนั้นเนาะเนี่ย อืม
มันเหมือนน้ำมันเลย
เขาบอกเนี่ย ไม่ไหวเลยตอนนี้คนจีนด้วยกันอยู่อะยังบอก หาเสื้อไม่ทันอะ
เนี่ยพี่ตาตรงนี้นะ
ทำไมมันไปตอนนั้นแล้ว
เนเคิล
มันจะเป็นพันไร่นะ
เออ
อ๋อ
แล้วก็ตัดปีละหนเดียว
ทีละหนเดียวครับ
ไอ้นี่เรายังพอไหว
นี่ก็เม็ดไข่มัน
ยิ่งน้องอู้จะอี้ทำให้พี่ตาไม่อยากตายใหญ่เลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> อยากดู
อยากดูใช่ไหม
อยากดูสวนฮอบเจริญกว่า
ไปดูหลานเจริญก่อน ถามทำไมไม่อยากตายถามหลานยังไม่โต
ยังไม่อยากตาย
หลานใครหลานหลานคนอื่นใช่ไหม
ยังไม่อยากตาย
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
ยังไม่มีถามทำไมหลายคลิปนั่น
เก่าพี่ฮอปมาช่วยเก็บดูสิน่ะเงียบแล้ว
อืมไม่เอาละ
เจ้าของสวนไปแล้ว
ของสวนไป
เจ้าของสวนตัวจริง
อืม อืม
ปิดทีวีตอนนี้
เด็กรุ่นเนี้ยดูบีบีซั
มันไม่ต้องมานั่งรอต้นเล็กขึ้นมาใหญ่มันจะแตกจากที่เราตัด
สายพันธุ์ Columbus นะครับ
แต่ ตัดเตี้ยเลยนะ
crop
แค่เข่าพอแล้ว
แรกนะครับ
ไม่รู้เขาตัดตรงไหนจำไม่ได้
Hop harvesting
เข่ามั้งแค่เข่ามั้งจากดินครับ
พ่อตัดที่ไหน
ประมาณเข่าแล้ว
ตัดไปแล้ว
ตัดลึกกว่า
แค่นี้เหลือแค่นี้พอละ
อ๋อแล้วมันจะต่อจากนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะแตกจากข้างล่างด้วยแล้วก็แตกจากที่มัน
แตกจากที่มันต่อไอ้ที่มันนี่เดี๋ยวอ๋อ
มีนั่นแง่งขึ้นมาครับมันจะแตกขึ้นมา
ต้องผูกเชือกใหม่อีกแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ต้องผูกครับเพราะว่า
แล้วเราเอาไอ้ที่แตกจาก
รอให้มัน
ไอ้เถาอะ
อืม
เอาแตกจากข้างล่างไม่ดีกว่า
ข้างล่างดีกว่า จริงๆข้างล่างดีกว่าครับ
ก็
อ๋อ
ที่ตัดไปแล้วอะเหรอ
ผมเห็นในเมืองนอกมันตัดเหลือแค่นี้เองนะ
ใช่ ตัดเนี่ยเหลือแค่นี้ประมาณเนี้ย ครึ่งแข้ง
แล้วพ่อตัดไปลึกป่ะ
ตัดให้เง่ามันแตกอ่ะ
ตัดให้มันข้างล่างมันแตกครับ
ค่าไม้ตัดไป1,400
ดอกละประมาณ 0.6 กรัมอ่ะ
อืม
ผมเคย ชั่ง
เที่ยงแล้วยังเนี่ยเที่ยงแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยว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 
ฟาง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยกด audio ส่งมอบ
ส่งมอบครับ
ขอบแรก
ผลผลิตครอบแรก
ขอบแรกครับ
130 กิโล
อ่ะ
เอาไหมหนึ่งสองสาม
อ่า
สายพันธุ์ Columbus นะครับครอบแรกนะครับจากฮอปสเตอร์เชียงราย
อืม
นะ คุณเอก
เท่าไหร่คะ ได้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
หนัก
1,300 กรัม
โอเค
โอเค
1 กิโล 300 1 กิโล 3 ขีดนะครับโอเคครับส่งมอบ
ค่ะเอาค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าไว้ก่อน
เดี๋ยวไปจัดการต่อ